ที่นี่นะคะที่ Quality Kids แม่ก็คิดว่าเป็นที่ที่มีครบจบในที่เดียว เรียกได้ว่ามีครบทุกทักษะ แม่ก็คิดว่าที่นี่เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหา และอยากกระตุ้นพัฒนาการให้กับลูกๆ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงอายุประมาณ สิบสอง ขวบอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่หญิงนะคะ แม่หญิงเนี่ยก็มีลูกสาวอยู่สองคนนะคะ ชื่อน้องพรีมคนโตอายุประมาณแปดขวบครึ่ง แล้วก็น้องพรรินคนเล็กนะคะ อายุสามขวบครึ่ง อย่างคนเล็กเนี่ยส่งมาเรียนก่อน เรียนมาประมาณสักสองปีครึ่งได้แล้วนะคะ คนโตเรียนมาได้ประมาณสักปีหนึ่งนะคะ ที่น้องได้มาเรียนที่ Quality Kids ประมาณปีหนึ่งแล้วเนี่ย การ priority ในการทำงานเนี่ยดีมากขึ้น ทักษะการฟังพูดอ่านเขียนได้ดีขึ้น มันก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราได้จัดการฝึกระบบความคิด ทักษะการทำงานของเราในทุกๆวัน หรือว่ามีการฝึกเพิ่มเติมมากขึ้น จากทั้งทางบ้านเอง แล้วก็จากคุณครูผู้เชี่ยวชาญด้วยอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ที่นี่สอนให้ ให้เด็กๆมีและแม่สังเกตได้ก็คือว่าเขาจะเกิดความภาคภูมิใจ มีความเชื่อมั่นมั่นใจในตนเองอะค่ะ เพราะว่าเขาทำได้เนาะ อย่างพอลินอย่างเงี้ย เวลาเราเขาทำอะไรได้แล้วเราชื่นชมเขา เขาก็จะแฮปปี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาจะค่อนข้างมีระเบียบ มีกติกา แล้วก็ชัดเจนในตนเอง